สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ การสู้รบระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีข่าวออกมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยใช้ระเบิดสุญญากาศนะครับ เป็นอาวุธที่อันตรายมากนะครับ กับการโจมตียูเครนเนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่เชื่อนะครับ เพราะว่า ถ้าหากรัสเซียใช้เนี่ยโอ้ก็จะต้องเป็นประเด็นที่ต่างชาติเอามาถล่มแน่นอนนะครับ ซึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยผมไปดูข่าวหลายๆที่เนี่ยก็มีการยืนยันว่ามีการใช้ระเบิดสุญญากาศจริงๆนะครับ ซึ่งผมบอกตรงว่ารู้สึกเป็นห่วงยูเครนจริงๆนะฮะ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับรัสเซียที่ใช้วิธีนี้เลย โดยจากเว็บข่าวหลายประเทศนะครับ แล้วก็วิดีโอข่าวต่างๆเนี่ยรวมถึงการยืนยันจากรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอังกฤษเนี่ยเขายืนยันแล้วนะครับว่ารัสเซียเนี่ยใช้ระเบิดสุญญากาศ กับยูเครนจริงๆนะครับ โดยรัสเซียเนี่ยใช้ระบบอาวุธจรวดแบบน่าจะเป็นจรวดนะครับ TOS 1A เนี่ยในการยิงระเบิดสุญญากาศขึ้นไปนะครับ หลักการทำงานของระเบิดสุญญากาศเนี่ยก็คือมันเป็นระเบิดที่มีสารเคมีนะครับที่จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศของพื้นที่นั้นๆนะครับ โดยความพิเศษของระเบิดสุญญากาศเนี่ย โดยตัวระเบิดเนี่ยจะมี บริเวณที่เก็บนะครับสารเคมีเนี่ยและตัวจุดระเบิดแยกกันเนี่ย2ตัวนะครับ เมื่อทำการปล่อยระเบิดสุญญากาศขั้นตอนแรกเนี่ย หลังจากที่ยิงออกมานะครับระเบิดเนี่ยจะทำการระเบิดขั้นตอนแรกนะครับเพื่อปล่อยสารเคมีตัวแรกก่อนนะครับเพื่อให้สารเคมีเนี่ยลอยอยู่ในอากาศนะครับหลังจากที่การจุดระเบิดครั้งแรกเนี่ยปล่อยสารเคมีเสร็จแล้วเนี่ยครั้งต่อมาเนี่ยการระเบิดครั้งที่2ก็จะตามมาเป็นการทำให้สารเคมีในระเบิดเนี่ยทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศทำให้เกิดความร้อนที่สูงมากนะครับ ระเบิดชนิดนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีในบริเวณที่เป็นมุมอับเช่นในบริเวณที่เป็นตึกนะครับหรือบริเวณในเมืองที่ มีซอกตึกต่างๆเนี่ยก็มีอานุภาพสูงอย่างไรก็ตามเนี่ยหากใช้ในบริเวณที่เป็นลานโล่งเนี่ยก็มีอานุภาพทำลายล้างสูงเหมือนกันนะครับ โดยระเบิดสุญญากาศเนี่ยเมื่อยิงออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงมากสูงมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าโดนร่างกายคนเนี่ยแบบสลายได้เลยนะ ประวัติการใช้ระเบิดสุญญากาศเนี่ยมีมายาวนานนะครับโดยกองทัพแรกที่ใช้เนี่ยก็คือกองทัพนาซีเยอรมันนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็มีการใช้ระเบิดสุญญากาศ ต่อมาเนี่ยก็คืออเมริกานะครับใช้ในสงครามเวียดนามแล้วก็ใช้ในอัฟกานิสถานนะครับก็คือใช้ในการทำลายกองกำลังของข้าศึกที่หลบในถ้ำของภูเขา ทอราบอรานะครับในอัฟกานิสถานแล้วก็ รัสเซียเนี่ยก็ใช้ในสงครามเชนยานะครับ เชนยาและใช้ในสงครามกลางเมืองของซีเรียนะครับในสมัยการปกครองของบาซาอัลอาซาดจะเห็นได้เลยว่าชาติมหาอำนาจใหญ่ๆเนี่ยเคยใช้ระเบิดสุญญากาศมาแล้วทั้งนั้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยรัสเซียก็ใช้ระเบิดสุญญากาศกับยูเครนนะครับถึงแม้ว่ารัสเซียเนี่ยจะอ้างว่าเป็นการทำลายเป้าหมายทางทหารนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ อาจจะมีพลเรือนอยู่ด้วยซึ่งเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะครับแล้วต่อให้เป็นพื้นที่ที่มีแต่ทหารอยู่เนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยในการใช้ระเบิดสุญญากาศนะครับเพราะว่ามันเป็นระเบิดที่มันอาจจะไม่ใช่ระเบิดสารเคมีหรืออาวุธชีวภาพ 100% นะแต่มันเป็นระเบิดที่อันตรายนะครับถ้าโดนร่างกายเข้าไปเนี่ยบอกตรงว่าสลายได้เลยนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็ติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องนะครับมีอะไรจะมาอัปเดตครับสวัสดีครับ